เทควันโดเทควันโดเทควันโดคอสเลสิ่งคอสเลสิ่งแข่งม้าเพเยอร์เพเยอร์ผู้เล่นโค้ชโค้ชครูฝึกวอเตอร์พปโลวอเตอร์พปโล โปลน,น้ำเชียร์ลีเดอร์เชียร์ลีเดอร์ผู้นำเชียร์อัมพรายอัมพรายกรรมการผู้ตัดสินไพรส์ไพรส์รางวัลมิดเดิล มิดเดเหรียญรางวัลวินเนอร์วินเนอร์รางวัลพุชนะหนังสือ5,000คำศัพท์ภาษาอังกฤษ